บางคนบอกกินผักกินหญ้าแล้วจะหุ่นดี ออกไปบ้านนอกไปดูวัวกับควายเนี่ยหุ่นดีไหม อย่าเชื่อไปทั้งหมดบอกออกกำลังกายเยอะๆจะทำให้ชีวิตอายุยืนยาวให้ออกกำลังกายเยอะๆไว้ ท่านประธาน กระต่ายเนี่ยกระโดดโลดเต้นวิ่งทั้งวัน ท่านประธานรู้ไหมมีอายุเท่าไหร่2 ปีตายแล้วกระต่ายวิ่งวิ่งกระโดดออกกำลังกายทั้งวัน เต่านั่งนั่งนอนนอนขี้เกียจมั่งยืดเส้นยืดสายมั่งนอนเถือกทั้งวันเนี่ย อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธาน
เป็น100 ปีป่ะ
400 ปี เพราะฉะนั้นเชื่อแต่พอดีนะบางคนบอกเอ้ยวิ่ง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 ออกกำลังกายเยอะๆรถวิ่งเยอะๆกับรถวิ่งมั่งจอดบ้างเนี่ย ท่านประธานว่าอย่างไหนอายุยืนกว่ากัน วิ่งทั้งวันเลยไม่เคยหยุดกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพเชียงใหม่ไม่นานก็พัง เหมือนกันนะวิธีคิดแบบนี้บางคนบอกว่ายน้ำแล้วจะหุ่นดีปลาวาฬหุ่นดีเหรอท่านประธาน
ว่ายทั้งวันทั้งคืน
ปลาพยูนหุ่นดีเหรอ ตัวยังกระตึก มีเอวที่ไหนอะท่านประธาน บางคนบอกกินผลไม้แล้วจะผอม ช้างผอมเหรอท่านประธาน กินกล้วยกินอ้อยกินมะละกอ10 ล้อเสียหลักยังหักหลบเลย10 ล้อ นะเพราะนั้นเนี่ยเชื่อแต่พอดี